วันนี้ผมอยู่ร้าน King Kani นะ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจถ่ายแต่ มีแค่มือถืออย่างเดียวนะ ถ่ายจากมือถือ เดี๋ยวนะถ่ายอะไรให้ดูรวมๆก็แล้วกันนะ ก็ ไปดูกันเองว่าอยากกินอะไรยังไง แต่ด้วยคุณภาพกับราคา โอเคมาก เซตที่ผมกินนะเป็นเซต ห้าเก้าเก้าฮะ มันก็จะมีตั้งแต่เซตสามเก้าเก้า หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเปิดดูแป๊บ ก็จะมีตั้งแต่เซตสามเก้าเก้านะ ห้าเก้าเก้า หกเก้าเก้า แล้วก็ ที่แพงที่สุดเลยก็คือเจ็ดเก้าเก้านะฮะ รายละเอียดต่างๆก็จะ อยู่ใน เมนูนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูรวมๆมาก็แล้วกัน อืม สำหรับผมก็กินเซต ห้าเก้าเก้านะ เออ ผมว่ากำลังดี โอเค ครึ่งๆกลางๆ เมนูที่นี่อยากได้อะไรก็จิ้มจิ้มจิ้มไป เดี๋ยวเขาก็มาส่ง เออ ลืมบอกไปอย่างตั้งแต่เซตห้าเก้าเก้าขึ้นไป จะได้ หม้อต้มด้วย อืม เป็นชาบูได้ด้วย จบ มาแดกตั้งแต่ห้าเก้าเก้าขึ้นไป จบ คุ้ม อร่อย จะบอกอย่างหนึ่ง ร้านแม่งกินได้ทั้งสองชั่วโมง ซัดกันไปยาวๆ นอนตายแม่งคาร้านนี่แหละ โอเคป่ะ จบ จะจบหลายรอบแล้ว ก็ไม่จบสักที กูเนี่ย กูนี่แหละ อืม ชอบมากไอติม หยิบได้ อยากกินเท่าไหร่ก็กินไป อืม ไว้มีโอกาสจะมาอีก เย็นฟันมาก แค่นี้นะ จบการรีวิว ไปแล้ว อิ่ม กลับบ้านนอน จุ๊บจุ๊บ บายบาย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กิ้ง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  ช่องผมด้วยนะครับ